วัสดีครับก็เจอกันอีกแล้วนะครับสำหรับสอนไลน์ o f f i c i a l ย o c o u n t นะครับอัปเดตล่าสุด2021นะครับก็วันนี้เนี่ยเราจะคุยกันเรื่องนี้ครับนี่ข้อความตอบกลับอัตโนมัติต,ตรงนี้กับระบบข้อความตอบกลับ AI หรือคือผมจะเรียกรวมๆว่ามันคือระบบบอทนะฮะระบบการตอบอัตโนมัติซึ่งแน่นอนว่าตอนที่ผมเริ่มต้นใช้งานแรกๆเนี่ยผมงงมากเลยกับไอ้ระบบ บอทกับระบบตอบอัตโนมัติเนี่ยเดี๋ยวจะมีระบบคีย์เวิร์ดอีกนะระบบคีย์เวิร์ดเดี๋ยวคงต้องต้องเป็นอีกคลิปหนึ่งนะไม่งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะยาวนะครับก็วันนี้เราคุยกันเรื่องของระบบตัวแชทบอทนะและตัวบอทซึ่งก่อนที่เราจะไปที่ข้อความตอบกลับ AI หรือบอทเนี่ยนะครับหรือผมผมเรียกว่าระบบสมาร์ทแชทดีกว่าเนาะเรามาที่ข้อความตอบกลับอัตโนมัติตรงนี้ก่อนนะครับคลิกเข้าไป ถ้าหากว่าเราเป็นผู้เล่นใหม่ยังไม่ได้ผู้ใช้งานใหม่นะฮะยังไม่ได้ตั้งค่าอะไรเลยเราจะมีแค่ตัวเดิฟ u l t ไว้นะครับเราลองกดเข้าไปดูนะครับซึ่งค่า d ด f ฟ u l t เนี้ยนะครับก็จะเป็นที่หลาย OA เขค้าตั้งมาให้เราแล้วนะครับก็คือเวลาเราเปิดระบบนี้เนี่ยนะฮะเราสามารถที่จะกดตรงนี้เสร็จแล้วมันก็จะส่งข้อความแบบนี้ไปไม่ว่าเขาจะพิมพ์อะไรมาเนี่ยขอบคุณที่ส่งข้อความถึงเราต้องขออภัยเป็นอย่างยิ่ง บัญชีไม่สามารถตอบข้อความใดๆได้โปรดรอรับข่าวสารใหม่จากเราผ่านทางช่องนี้อันนี้เป็นข้อความที่เขาเซตมาให้เราเราลองกดดูตัวอย่างเคยไหมครับเวลาพิมพ์ไลน์เข้าไปหาใครเนี่ยมันจะตอบข้อความนี้อย่างเดียวเลยเนาะก็คือเขาเปิดระบบตอบกลับอัตโนมัติไว้แต่ว่าก็ไม่ได้เซตอะไรซับซ้อนมันก็เลยก็เลยกลายเป็นว่าเหมือนเราใช้ไลน์โอได้ไม่เต็มประสิทธิภาพก็มีแต่ตอบแบบนี้กลับไป ถ้าจริงๆแล้วเราพิมพ์เป็นคีย์เวิร์ดได้ด้วยเนะี่ยก็จะมีลูกเล่นให้ให้กับลูกค้าแล้วก็คนที่แอดไลน์มาอีกเยอะเลยนะครับอันนี้คุยให้ฟังเขาคร่าวก่อนซึ่งไอตัวระบบตอบกลับอัตโนมัติเนี่ยเราสามารถแก้ไขได้นะครับเราสามารถที่จะอ่ะสมมุติเดี๋ยวนะก่อนอื่นนะีคุยเรื่องนี้ก่อนอ่ะขอบคุณที่ส่งข้อความถึงเราขอบคุณแล้วก็เราอาจจะติ๊กตรงคำนี้ก่อนก็ไนดะ้ชื่อผู้ใช้ปุ๊บอ่าแล้วก็ ชื่อบัญชีที่ส่งข้อความถึงคำว่าข้อความถึงแล้วผมติ๊กชื่อบัญชีอแล้วผมจะกดดูตัวอย่างนะครับมันจะเขียนว่าขอบคุณคุณนกสมมุตินะขอบคุณคุณนกที่ส่งข้อความถึงคนนะั้นสอนออนไลน์ต้องขออภัยเป็นอย่างยิ่งที่บัญชีคือมันจะมีการใส่ชื่อของลายของลูกค้าของเราลงไปในวงเล็บนี้นะฮะถ้าใครจําได้เนาะตรงนี้ไม่ยากนะครับ เผื่อว่าจะให้มันดูมีอะไรนิดนึงให้ดูมีความสนิทสนมนะฮะแล้วก็เพิ่มอะไรเข้าไปหน่อยนะครับก็สามารถใช้ตรงนี้ได้ตรงนี้ก็อิโมจิไม่มีอะไรก็ใส่พวกตัวกระตรงกระตูนรูปตบมือรูปอะไรแบบนี้นะครับสามารถใส่เพิ่มได้เห็นไหมลองกดดูตัวอย่างนะครับก็สามารถใส่ตัวกระตูนเพิ่มได้แล้วก็จริงๆเราสามารถเพิ่มได้นะฮะเพิ่มได้ห้าบอลลูนเนาะ ห้าบอลลูนจะลืมนะครับห้าบรลลูนบอลลูนคือกล่องข้อความสมมุติผมจะเพิ่มรูปไปเลยกันจริงๆมันเพิ่มวิดีโอเพิ่มข้อความเสียงแบบสอบถามการ์ดเมสเซจอะไรต่างๆได้เดี๋ยวไปอธิบายเพิ่มเติมด้วยกันเนาะอันนี้เดี๋ยวเราต้องไปสร้างกันนะครับเอาเป็นว่าเอาสิ่งที่เรามีอยู่ก่อนเช่นเดี๋ยวผมส่งสติกเกอร์ไป1อันนะครับ t Thank you ด้วยกันนะครับแล้วก็เพิ่มรูปภาพไปอีก อ่าผมลองเพิ่มรูปภาพเพิ่มสติ๊กเกอร์ไปแล้วจะเห็นได้ว่าเราเนี่ยเพิ่มได้แค่ห้าบอลลูนหรือ5้ากล่องข้อความมันจะไม่สามารถเพิ่มได้อีกแล้วเห็นไหมมีแค่มีแค่ปุ่มบันทึกเราลองดูตัวอย่างก่อนก็ได้ครับตรงนี้กดดูตัวอย่างเห็นไหมครับเวลาไม่ว่ามีจะมีใครพิมพ์อะไรมาเราก็จะส่งข้อความเนี้ยกลับไปนะครับซึ่งอันนี้เราก็ไปเซตกันเลยเนาะว่าไอห้าอันเนี้ยนะถ้าใครอยากให้ใช้ประสิทธิภาพเต็มที่เนาะ เพราะว่าม like ันไม่ได้เสียตัวบอร์ดแชตไม่ได้เสียข้อความอะไรเลยใครแอดมาแล้วมันก็จะส่งพวกนี้ไปหาเขาเนาะอัตโนมัติเลย5บอลลูน5 5ตัว5ข้อความนะครับเขานับเขาผมเรียกว่าบอลลูนเนาะเข้าใจตรงกันเนาะนี่1บอลลูน2บอลลูน3บอลลูน4บอลลูน5บอลลูนซึ่งขึ้นอยู่กับว่าไอ้5บอลลูนนี้เราจะส่งอะไรไปนะครับก็ผมจะกดปิดก่อนนะครับปึ๊บเสร็จแล้วผมจะกดบันทึกนะกดบันทึก อ่าแล้วก็กดบันทึกอีกทีหนึ่งนะครับการแก้ไขจะมีผลทันทีที่บันทึกอ่าผมกดบันทึกนะอ่าเดี๋ยวเราลองไปดูการไปลองใช้งานกันแป๊บหนึ่งนะครับกู่นี้ก็จะเห็นได้ว่าข้อความมันไม่ทํางานเห็นไหมฮะเรามาดูกันว่าทําไมข้อความถึงไม่ทํางานล่ะเซตไว้แล้วนี่นะครับเราย้อนกลับไปดูที่ลายที่เราเซตค่ากันเมื่อกี้นะอ่าเมื่อกี้นี้นะครับก็คือว่าผม ลองส่งไปหลายอันเลยนะแต่ว่าข้อความมันไม่ทํางานไอ้ค่าความข้อความเดฟอลต์เนี่ยที่มันไม่ทํางานเพราะอะไรรู้ไหมฮะเพราะว่าเราเนี่ยไม่ได้เปิดระบบบอทไว้นะครับถ้าเราต้องการเปิดให้เมนูตัวนี้ทํางานเราต้องไปเซตค่ายัางไงาเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับโอเคถ้าเราต้องการให้หมดไอ้ข้อความตอบกลับตรงนั้นนะ่ะทำงานเรากดไปที่การตั้งค่านะครับแล้วไปที่คําว่าข้อความตอบกลับนะครับ เสร็จแล้วตรงคำว่าโหมดการตอบกลับเนี่ยตอนนี้ผมเลือกว่าเป็นบอทอยู่นะครับซึ่งเวลาเราเปิดโหมดบอทแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมกลับไปเป็นโหมดแชทนะผมกลับไปเป็นโหมดแชทก่อนก็คือถ้าเราเซตเป็นโหมดบอทเนี่ยไอ้ข้อความตอบอัตโนมัติเมื่อกี้ที่มันเป็นข้อความ default เนี่ยมันจะทำงานแต่ถ้าผมตอบเป็นคลิกเป็นระบบบอทเนี่ย เขาจะบอกเลยว่าเมื่อคุณเปลี่ยนเป็นโหมดบอทดการโทรและข้อความตอบกลับอัตโนมัติจะถูกปิดใช้งานต้องการดําเนินการต่อหรือไม่กดตกลงนะครับกดกลับไปแล้วก็เราต้องมาเปิดตรงนี้ด้วยนะกดตอบกลับอัตโนมัตินะครับก็คือพูดง่ายๆว่าถ้าเราไม่เปิดตรงนี้นะข้อความไอ้ค่าดีฟอ u l t เมื่อกี้มันจะไม่ทํางานเดี๋ยวผมทําให้ดูอ่าเดี๋ยวผมพิมพ์อะไรไปก็ได้นะครับ ทักทายเห็นไหมว่าอา้าวทักทายพิมพ์ผิดทักทายนะครับเห็นไหมฮะว่ามันนิ่งเลยไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะครับเดี๋ยวเราไปลองเปิดระบบดูนะครับพอเราเปิดจากระบบคือเปิดบอดด้วยต้องเปิดตอบกับอัตโนมัติด้วยกดตกลงนะครับอ่าวเราลองใหม่นะครับอ่าเราลองใหม่นะครับโอเคเทส ครานี้เนี่ยไอข้อความที่เราเซตไว้ค่า Default เห็นไหมครับขอบคุณมังกรที่ส่งข้อความถึงโคชนัทนะครับต้องขออภัยเป็นอย่างนี้รึดๆแตงกีวมีรูปอะไรก็ว่าไปอันนี้คือเปิดระบบบอทและเปิดตอบกับอัตโนมัติด้วยนะครับไม่งั้นมันไม่ทํางานนะก็อันนี้ส่วนใหญ่จะพลาดกันว่าทําไมบอทไม่ทํางานล่ะโคชนะฮะก็มาเซตตรงนี้นั่นเองคราวนี้เดี๋ยวเราเรามาดูระบบระบบต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะปิดระบบบอทเป็นระบบแชทปกติก่อนกดตกลงนะครับแล้วผมจะย้อนกลับไปก่อนเมื่อสักครู่นี้เรามาดูตรงนี้เนาะข้อความตอบกลับอัตโนมัติแล้วก็ไอค่า Default เ,เราก็ตั้งไว้นะครับซึ่งไอส่วนของตั้งเวลาส่งข้อความเนี่ยกับคีย์เวิร์ดนี้ผมยังไม่ยังไม่สอนนะครับเพราะว่ามันจะเป็นบทต่อไปเดี๋ยวจะงงนะครับเอาเป็นแค่เซต อันนี้คือคุยกันเรื่องบอทดเรื่องแชทบอทอย่างเดียวนะนะครับกดกลับไปไปที่ข้อความตอบกลับ AI ครับตรงนี้เนี่ยนะฮะอ่านดีๆนะครับเขาเรียกชุดคำตอบพื้นฐานเขาบอกว่าเมื่อคุณได้รับข้อความจากผู้ใช้ AI จะวิเคราะห์เนื้อหาในข้อความนั้นและส่งข้อความตอบกลับที่เหมาะสมแล้วก็ตอนนี้เนี่ยไอ้ระบบเนี้ยเขาเรียกว่าสมาร์ทแชทนะครับสมาร์ทแชทถูกปิดใช้งานอยู่คุณสามารถ เปิดใช้งานได้โดยไปที่การตั้งค่าตอบกลับตั้งค่าอย่างละเอียดและเปลี่ยนวิธีตอบกลับจากแมนวนุ่นเป็นสมาร์ทแชทซึ่งอันเนี้ยเรากดตรงเนี้ยมันก็เด้งไปที่หน้าตั้งค่าเลยแต่ก่อนที่จะไปที่หน้าตั้งค่าเรามาดูก่อนว่ามันมีอะไรบ้างมันจะมีอยู่4ชุดคําถามนะครับคําถามทั่วไปคลิกตรงนี้คลิกตรงนี้ข้อมูลพื้นฐานข้อมูลอื่นๆการจองอลองดูข้อมูลพื้นฐานก็จะมีเวลาทําการการชําระเงินงบประมาณที่อยู่สถานีที่ใกล้ที่สุด เว็บไซต์หมายเลขโทรศัพท์ไ Wi ไฟปลั๊กไฟที่นั่งห้ามสูบบุหรี่ที่จอดรถข้อมูลอื่นๆละ่ะแนะนำนะครับมไม่มีอะไรการจองนะครับจองยกเลิกเปลี่ยนแปลงไปสายอันนี้เดี๋ยวค่อยมาอธิบายนะเดี๋ยวผมกดแบ็กกลับไปก่อนข้อความตอบกลับ AI เหมือนเดิมถ้าเราต้องการใช้ตรงนี้เนี่ยเราต้อง เปิดโหมดสมาริกแชทโดยการคลิกตรงนี้ครับไปหน้าตั้งค่าการตอบกลับกดเข้าไปนะครับเมื่อเรากดเข้ามาแล้วนะครับตอนนี้เนี่ยเห็นไหมฮะว่า,าโหมดการตอบกลับเป็นแชทถูกต้องและข้อความทักทายเพื่อนใหม่เปิดไว้ถูกต้องแล้ว,อ,ลวอย่าไปปิดนะครับตรงนี้ไม่งั้นเวลาใครแอดไลน์เข้ามาที่เราเซตข้อความทักทายเพื่อนใหม่ไว้มันจะไม่แสดงนะครับแล้วก็ก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวอธิบายแบบนี้ก่อนนะก็คือถ้าสมมุติว่า ในเวลาตอบข้อความกแบบนอกเวลาตอบข้อความ2อันนี้เนี่ยมันจะพ่วงกับปุ่มนี้นะครับถ้าเราปิดปุ่มนี้เนี่ยสมมุติกดตกลงปั๊บวิธีตอบข้อความเนี่ยมันจะกลายเป็นระบบเมนวนวลเลยทันทีนะครับบอทอะไรไม่ทํางานเลยเพราะว่าเราแชทแบบแชทมืออย่างเดียวเลยนะครับแต่ถ้าเราตั้งเวลาตอบถ้าเราเปิดสวิตช์ตรงนี้เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเวลาเราเปิดสวิตช์ตัวนี้เนี่ยนะครับ มันจะเซตไว้ให้เราตอบแบบ24ชั่วโมงอยู่แล้วอ่ะสมมติเรากดที่ตั้งค่าแชทตรงนี้เห็นไหมครับว่าในใช้เวลาตอบข้อความเนี่ยไอสี IC เขียวๆคือเวลาวันเวลาที่เราจะตอบข้อความโดยไม่ว่าจะตอบอัตโนมัติตอบแชทนี่คือเราเปิดไว้ทุกวันเลยนะครับอาทิตย์ถึงวันเสาร์เลยนะครับจันทร์ถึงอาทิตย์นั่นแหละแต่ถ้าเราต้องการที่จะไม่ตอบข้อความในบางวันนะครับเราสามารถที่จะติ๊ก ที่วันนั้นได้แล้วก็เซตวันเวลาที่เราจะหรือเราจะไม่ตอบวันอาทิตย์เราก็ปิดไปกดลบไปแล้วกดบันทึกเห็นไหมครับว่าวันอาทิตย์มันจะเป็นสีเทานะครับพอเป็นสีเทาเนี่ยก็เท่ากับวันวันอาทิตย์เราจะไม่ไม่ตอบมีแค่วันเดียววันอาทิตย์ไม่ตอบันนี้คือทําให้ดูเป็นตัวอย่างเนาะเสร็จแล้วกดแบ็กกลับไปนะครับไอ้วันอาทิตย์ที่เราไม่ตอบเนี่ยเ,าเยขาเรียกว่านอกเวลาตอบข้อความซึ่งนอกเวลาตอบข้อความเราก็มาเซ็นได้อีกครับว่าเราเนี่ย จะส่งข้อความอะไรไปหาเขาถ้าเราเลือกข้อความตอบกลับ AI ก็คืออ i Smart Chat นั่นแหละนะครับมันก็จะส่งตัวข้อความตอบกลับ AI ไปซึ่งเดี๋ยวเราต้องไปเซตอีกทีหนึง่งแต่ถ้าเราเลือกข้อความตอบกลับอัตโนมัติมันจะส่ง้ข้อความบอลลูน5อันที่ผมทําไว้เมื่อสักครู่นี้กลับไปไม่งงนะก็เหมือนกับเราเปิดระบบบอทไว้แค่วันเดียวนะวันอาทิตย์นึกออกไหมครโดยที่เราไม่ต้องไปเซต ไอ้ปุ่มบอทเลยนะครับมันจะเป็นบอทอัตโนมัติไปเลยแต่ถ้าเราต้องการให้ตอบแบบข้อความ AI นะครับมันจะไปดึงข้อความจากสมาร์ทแชทมาตอบนะไม่งงนะถ้างงเดี๋ยวถามนะครับถามกันมาหลังไหมนะผมย้อนกลับไปก่อนคราวนี้ในเวลาตอบข้อความล่ะในเวลาตอบข้อความหมายถึงนั่แหละวันจันทร์ถึงวันเสาร์เนี่ยถ้าปกติแล้วเราเลือกเป็นระบบแชททั่วไปไอ้สมาร์ทแชทเราก็ไม่ทำงานอีกนะครับ ่ะเดี๋ยวผมลองดูดีวกว่าเดี๋ยวจะงงนะครับอ่ะตอนนี้นอกเวลาตอบข้อความวันอาทิตย์เนี่ยผมเซตเป็นตอบกับ AI ไปส่วนในเวลาตอบข้อความเป็นแชทแบบแมนนวลไปเดี๋ยวเราไปดูกันว่าระบบมันจะทำงานยังไงอยู่ตอนนี้เปิดกี่โมงผมพิมพ์ว่าเปิดกี่โมงแล้วกันนะครับ ก็คือนิ่งเลยนะฮะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับเพราะว่าเราเราเซตเป็นแชทแมนนวลอยู่อะนะเราเราไม่ได้เซตให้บอทมันทำงานนะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะเปิดยังไงนะครับ mm hmm. เห็นไหมครับตอนนี้มันเป็นแชทแมนนวลอยู่เราลองเลือกเป็นสมาร์ทแชทครับปึ๊บแล้วก็กดแบ็กกลับไปนะครับ จริงๆสมาร์ทแชทและข้อความตอบกลับ AI เนี่ยมันอันเดียวกันเลยเห็นไหมเกี่ยวกับข้อความตอบกลับ AI เขาบอกว่าคุณสามารถเริ่มใช้งานได้โดยเปิดใช้ข้อความตอบกลับ AI สมาร์ทแชทในหน้านี้ข้อความตอบกลับ AI สมาร์ทแชทคือฟังก์ชันที่เมื่อผู้ใช้ไลน์ส่งข้อความเพื่อติดต่อสอบถามมายังบัญชีนี้แชทบอทจะตอบข้อความอัตโนมัติตามเนื้อหาที่กําหนดเอาไว้ล่วงหน้าในการให้บริการตอบกลับข้อความ AI ไลน์จะเก็บรวบรวมและวิเคราะห์ข้อความที่ผู้ใช้ไลน์ส่งมา ด้วยวิธีและขอบเขตตามที่กําหนดไว้คือพูดง่ายๆว่ามันจะประมวลผลคําพูดของอคําที่เขาพิมพ์ม,มานะจากข้อมูลสถิติว่าเมื่อถามแบบนี้เราควรจะตอบข้อความแบบไหนไปนะครับอตอนนี้ผมเปิดสมาร์ทแชทแล้วนะในเวลาตอบข้อความนะเราลองไปเทสกันดูนะครับผมจะพิมพ์เหมือนเดิมนะเปิดกี่โมงแล้วก็ส่ง ฉันไม่สามารถเข้าใจคําถามได้กรรณาปรับเปลี่ยนคาถามเวลาทําการแล้วกันอ่ะคือตอนนี้เนี่ยอ่ามันเอาคําถามนี้มาตอบครับฉันไม่สามารถเข้าใจคําถามได้กรรณาปรับเปลี่ยนคําถามก็คือระบบ AI เนี่ยมันมันไม่ตอบตามที่เราไอ้นี่เพราะอะไรรู้ไหมฮะเดี๋ยวไปที่ข้อมูลพื้นฐานนะครับ ทำไมรู้ไหมฮะทำไมรู้ไหมฮะคือเรายังไม่ไปเปิดระบบงบประมาณครับปึ๊บอ่าสมมุติเพิ่มบรรุนข้อความเราสมมุติผมใส่ข้อความไปราคาเริ่มต้นอ่เาร้อถึง5,000บาทครับ อ้ยอะผมจะเปิดระบบราคาก่อนนะกดบันทึกนะก็คือคําว่างบประมาณกดบันทึกนะครับตอนนี้เนี่ยระบบงบประมาณเนี่ยผมเปิดไปแล้วเวลาทําการอีกหน่อยด้วยการอะผมเพิ่มบรรลุนก็ความไปใส่ข้อความไปเปิดจันถึงเสาอ่า ส9 0 0ถึง1ิบเจ็ดจุกันอ่ะนอนะครับอ่าเอานะดูนะครับกดบันทึกครับกดบันทึกอุย้ยกดบันทึกอีกทีหนึ่งนะครับอ่าการชำระเงินอ่าผมบันทึกอุย้ยเพิ่มบนลลูนก่อนจริงๆตรงนี้เราใส่รูปบัญชีเลขบัญชีไปก็ได้นะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ อันนี้ผมส่งอันนี้ผมใส่เลขบัญชีไปนะครับผมใส่ข้อความไปหน่อยเลยกันท่านสามารถชำระเงินได้ตามเลขบัญชีที่สะดวกครับอ่ะประมาณนี้บันทึก ตอนนี้ผมเซตระบบสมาร์ทแชทไว้3อย่างนะครับคือวันเวลาทำการการชํำระเงินงบประมาณที่อยู่เหรอเดี๋ยวค่อยเซตก็ได้เอาเอาแค่นี้ก่อนอ่ะประมาณนี้ก่อนหน้ามีเบอร์โทรศัพท์ด้วยนะ Wi-Fi ปลั๊กไฟตอนนี้ผมมาเซตในข้อมูลพื้นฐานเนาะซึ่งในคําถามทั่วไปมันจะมีอะไรอะทักทายวิธีใช้ขอบคุณไม่สามารถตอบโต้ได้ร้องเรียนติดต่อสอบถามคําถามยาวเกินไป เดี๋ยวเราไปเทสกันนะครับคำถามเดิมนะจากที่เราเซตไว้แล้วเนี่ยนะครับอ่ะผมจะพิมพ์ว่าเปิดกี่โมงเหมือนเดิมนะเปิดกี่โมงครับกี่โมงครับปุ๊บเวลาทำการต้องหยุดอัดวิดีโอเลยคือเราลืมเปิดนะฮะ คือเซตแล้วอย่าลืมเปิดนะครับนี่สาคัญนะเนี่ยมันปิดอยู่เห็นไหมมันปิดอยู่หมดเลยไอที่เราเซตเซตไว้เนี่ยผมจะต้องเปิดมันก่อนนะเห็นสถานะด้านบนไหมครับกดสวิตช์เปิดมันปุ๊บแล้วอย่าลืมกดบันทึกด้วยนะกดบันทึกนะครับโอ้โหนะฮะเนี่ยมันจะขึ้นว่าเปิดอย่างนี้นะครับถ้าเราไม่เปิดเนี่ยเวลาพิมอะไรไปมันก็ตอบกลับมาเหมือนเดิมนะฮะต้องเปิดกลับไปเปิดมันก่อนเนี่ยผมจะเปิดสวิตช์เขียวมันเลยนะแล้วก็บันทึกทุกครั้งนะครับบันทึกครับ ไม่งั้นระบบ AI ไม่ทำงานนะฮะ,ะกดบันทึกครับประมาณนี้เดี๋ยวไปดูที่คำถามทั่วไปซิคือคำถามทั่วไปเนี่ยมันมันจะเปิดอัตโนมัตินะโอเคอคำถามทั่วไปเนี่ยมันจะ เปิดไว้นะครับอืมอ่ะโอเคเดี๋ยวลองดูนะครับลองดูใหม่นะเนี่ยผมพิมพ์ราคาพิมพ์อะไรไปเทสอยูนะฮะไม่ได้นะครับเดี๋ยวผมพิมพ์ใหม่นะครับราคา นยครับพอพิมพ์คําว่าโอนเงินสมมุตินะโอนเงินผมก็จะส่งไอเลขบัญชีแล้วก็ท่านสามารถชําระเงินเล่มตามเลขบัญชีที่สะดวกราคากี่บาทราคาเริ่มต้น9ก้าเก้ถึงห้าพันบาทครับแล้วก็อะไรอีกอะ่ะเบอร์โทรอะสมมุติขอเบอร์หน่อยไม่รู้มันจะพิมพ์คือมันเป็น,ม,น,ปนมันเป็นการคาดเดาของ AI อะ่ะบางทีบางคําก็ไม่ขึ้นอ่ะขอเบอร์โทรหมายเลขโทรศัพท์ของเราคือตึดต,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 ตคือมันจะประเมินนะฮะ เออ่แย่มากสมมุตินะลูกค้าบอกแย่มากกดกลับไปนี่ขอบคุณสำหรับความคิดเห็นค่ะเราจะนำความเห็นของท่านไปปรับปรุงสินค้าและบริการต่อไปอ,อมีอะไรอ่ะที่ผมเซตไว้ <c oughs> ก็มีราคามีหมายเลขโทรศัพท์เนาะแล้วก็มีถามกี่บาทโอนเงินยังไงอย่างเงี้ยเปลี่ยนจากคาว่าโอนเงินเป็นชําระเงินเรื่องันมันก็จะตอบกลับมาอ,อไม่เข้าใจคําว่าชําระเงินีก <c oughs> จ่ายเงินถ้าจ่ายเงินเข้าใจฮะเห็นไหมคืออันนี้คือให้ดูเฉยๆว่าระบบสมาร์ทแชทหรือ AI เนี่ยมันก็จะทำงานลักษณะนี้แหละนะครับก็คือให้ลูกค้าพิมพ์มามันก็จะเดาแล้วก็จะตอบคำถามที่ที่เราได้เซตไว้ซึ่งเดี๋ยวเราย้อนไปตรงนี้เนี่ยในชุดคำถามทั่วไปเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยถ้าสมมติลูกค้าร้องเรียนมาเราอาจจะแบบสำหรับท่านที่ร้องเรียนมาก็สามารถติดต่อเบอร์ ฝ่ายบุคคลฝ่ายดูแลฝ่ายาฝ่ายซัพพอร์ตฝ่ายคอนแทคเซ็นเตอร์ Center, อะไรเงี้ยนะฮะได้เลยนะครับส่วนวิธีใช้เนี่ยนะครับเราอาจจะบอกว่าสำหรับท่านที่เข้ามาแล้วอยากจะรู้ว่าเราเนี่ยทำอะไรได้บ้างก็เราอาจจะพิมพ์ไปว่าเรามีอะนู้นอันนี้ขายมีบริการอะไรบ้างก็พิมพ์ไปนะครับ ควน,นี้ส่วนคําถามอื่นก็คือพูดง่ายๆว่าเราก็ต้องไปเซตครับแล้วก็เปิดอย่างเช่นที่อยู่ถ้าลูกค้าถามว่าร้านตั้งอยู่ไหนอะไรเงี้ยเออใช่ไหมเว็บไซต์คุณคืออะไรเราก็ต้องไปตั้งเว็บไซต์รหัส Wi-Fi คืออะไรสมมุติเราเปิดร้านอาหารใช่ไหมฮะเราก็พิมพ์รหัส Wi-Fi ไ,ไ,ไปเลยลูกค้าลูกค้าพิมพ์ Wi-fi มาปุ๊บมันขึ้นรหัส Wi-Fi เลยมีปลั๊กไฟไหมสมมุติพี่ลูกค้าพิมพ์ปลั๊กไฟเราก็ตอบไปเลยต้องขออภัยครับไม่มีปลั๊กไฟนะครับหรือถ้าเรามีก็ ทางร้านมีปลั๊กไฟมีจุดเสียบปลัก๊กหลายจุดเลยครับอะไรประมาณนี้ที่นั่งมีที่นั่งกี่ที่มีอะไรอย่างเงี้ยจุบรลีได้ไหมที่จอดรถมีหรือเปล่าแล้วก็พิมพ์ไปเลยนะก็คือก็ให้บอร์ดมันตอบนะครับเสร็จแล้วถ้าเป็นพวกข้อมูลอื่นๆนะแนะนําเช่นอันนี้คือสมมุติว่าลูกค้าถามว่าช่วยแนะนําหน่อยครับเราก็พิมพ์ไปเลยว่าเรื่องจากร้านเรามีาสินค้ามากมายหลายหลากห,หลายรายการลูกค้าสามารถที่จะพิมพ์คําว่า จองหรือพิมพ์คําว่าข้อมูลเพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพื่อให้บอดมันส่งข้อมูลต่อไปนะครับการจองสมมุติว่าเรามีการจองด้วยเช่นลูกค้าพิมพ์ว่า,วาการจองลูกเราก็พิมพ์ไปเรื่องเงื่อนไขการจองคือลูกค้าต้องโอนเงินชําระค่าจองหรืออะไรต่างๆหรือต้องมาก่อนเวลาสัก10นาทีและ กรุณาโทรมายืนยันล่วงหน้าอย่างน้อย15้านาทีอะไรแบบนี้สมมุตินะสมมตุติการยกเลิกการจองต้องยกเลิกการจองอย่างน้อยเนี่ยครึ่งชั่วโมงหรือ1ชั่วโมงแล้วก็พิมพ์ไปเปลี่ยนแปลงข้อมูลการจองเช่นเลื่อนเวลาอะไรเงี้ยเราก็พิมพ์ไปไปสายอะไรเงี้ยคืออันนี้สําหรับร้านอาหารเนาะหรือโรงแรมนะครับนี่คือระบบสมาร์ทแชทเนาะ a อถ้าเราไม่ต้องการใช้ระบบนี้เลยนะเราก็ไปปิดมันนะครับ ไปที่การตั้งค่านะครับไปที่ข้อความตอบกลับนะครับแล้วก็ระบบสมาร์ทแชทเนี่ยแคบติ๊กเป็นแชทครับไอระบบ ai เนี่ยก็คือจะเป็นแชทหมดเลยนะฮะจะเป็นแชทแมนนวลนะฮะนอกเวลาทำการก็ถ้าสมมุติเรามีการเซ็นอกเวลาตอบข้อความไว้เนี่ย ai มันจะยังทำงานอยู่นะฮะหรือเราจะให้ตอบข้อความตอบกลับอัตโนมัติไอห้าบลูนั้นไปก็ได้ถ้าเราเซตไอตัววันเวลาทำการที่เราตอบกลับเนี่ย นะครับโอเคนะฮะก็คงไม่แน่ใจว่าจะงงหรือเปล่านะระบ,บบแชทและระบบสมาร์ทแชทซึ่งก็ละเอียดยิบเลยนะครับใครที่ลองใช้งานดูแล้วถ้าติดตรงไหนก็ลองสอบถามเข้ามาดูนะครับสำหรับบทหน้าเนี่ยจะมาคุยกันเรื่องคีย์เวิร์ดนะฮะให้ลูกค้าพิมพ์คำนี้แล้วก็พาลูกค้าไปต่อต่อตางๆนะครับพิมพ์ศูนย์เพื่อเข้าสู่เมนูหลัก ที่ผมทำมาเห็นไหมพิมพ์1เพื่อดูรายละเอียดคอร์สสอนไลน์พิมพ์2เพื่อดูรายละเอียดคอร์สสอน youtube พิมพา3เพื่อดูรายละเอียดคอร์สสอนคลับเฮาส์อะไรอย่างเงี้ยสมมติมที่เราทําให้ดูจําได้เนาะนะฮะก็เดี๋ยวเราจะมาสอนกันว่าแล้วเราจะเสร็จยังไงเราสามารถเอาตัวคีย์เวิร์ดไปพ่วงกับตัวลิชเมนูได้ด้วยนะครับคือแทนที่ใชใ้ลูกค้าพิมพ์เนี่ยนะครับก็เหมือนกับบังคับให้ลูกค้าพิมพ์คํานั้นมานะฮะ อันนี้เดี๋ยวจะงงนะเดี๋ยวไปดูบทต่อไปดีกว่าเรื่องของคีย์เวิร์ดสำหรับบทนี้นะฮะระบบแชทบอทสมาร์ทแชทนะครับก็จบลงแล้วใครที่สงสัยตรงไหนก็สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับแล้วเจอกันในบทต่อไปครับ